สวัสดีครับ วันนี้ผมนำเสนอ วิดีโอเกี่ยวกับ Search Ads นะครับ Google Ads ถ้าใครเคยใครใครทำ Google Ads อยู่ตอนนี้ วิดีโอตัวนี้น่าสนใจครับ ผมจะมานำเสนอวิธีการเลือก Keyword ให้มันแม่นยำมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้คุณได้ลูกค้าที่มีคุณภาพ คลิกเข้ามาที่โฆษณาของคุณเข้ามาที่เว็บไซต์ของคุณ และหวังว่าจะช่วยเพิ่มยอดขายของคุณนะครับ พยายามทำให้วิดีโอกระชับครับ แต่ไม่รับปากแล้วว่าจะ สิบ นาทีหรือเปล่า ครั้งที่เราล่อไป ยี่สิบ นาทีครับ เริ่มกันเลยนะครับ ดูที่หน้าจอเลยครับ ไอเดียของผมวันนี้หัวข้อในวันนี้นะครับ วิธีเลือก keyword ให้แม่นยำ ดึงลูกค้าคุณภาพเข้ามาในธุรกิจของคุณ วันนี้ผมนำเสนอ สาม วิธีนะครับ เผื่อจะเป็นไอเดียเพิ่มเติมจากสิ่งที่คุณทำอยู่ วิธีแรกตามหน้าจอเลยครับ ผมมีหน้าจอเขียนนี้นะครับ วิธีเลือก keyword เพื่อดึงดูดลูกค้าที่มีคุณภาพ วิธีแรกคือ keyword ที่มีความตั้งใจซื้อ เดี๋ยวผมอธิบายว่าความคิดของผมเป็นยังไงนะครับ เพื่อดึงดูดลูกค้าที่พร้อมซื้อ สอง ใช้ Keyword Planner ถ้าคุณยังไม่เคยใช้ใน Google Ads มีเครื่องมือที่ใช้งานได้ฟรี เป็นตัวที่จะให้คุณค้นหา keyword ที่คน search กันเยอะๆ หรือเป็นไอเดีย keyword อื่นๆนะครับ ผมจะมากดให้คุณดูว่า Keyword Planner เป็นอย่างไร สาม ผมขอนำเสนอสิ่งที่เรียกว่า Long Tail Keyword ถ้าคุณไม่เคยใช้นะครับ ลองใช้ Long Tail Keyword เพื่อจะหลบ keyword ที่เขาแข่งขันกันสูง เราอาจจะทำอะไรที่มันเป็น keyword ที่ยาวหน่อย แต่เฉพาะเจาะจงหวังว่าจะไปโดนลูกค้าที่ตรงกลุ่มของเรามากขึ้น นี่คือ สาม เรื่องใหญ่ๆที่ผมจะคุยกันในวันนี้ครับ เริ่มที่เรื่องแรกเลยนะครับ keyword ที่มีความตั้งใจซื้อ เอาไอเดียผมก่อน จากที่ผมดู keyword ที่ลูกค้าทำในโฆษณาเนี่ย มีหลายครั้งเลยนะผมรู้สึกว่า keyword มันกว้างเกินไป ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพนะครับเช่นถ้าคุณเป็นร้านผ้าม่านเนี่ย เวลาคุณจะใช้ keyword คุณก็คาดหวังว่าคนน่าจะ search คำว่าร้านผ้าม่านแบบนี้ คุณสมมติคุณขายผ้าม่าน ผมอาจจะ search คำว่าร้านขายผ้าม่าน คุณใช้คำนี้ในการทำโฆษณา ซึ่งมันไม่ได้ผิดอะไรนะครับ มันก็โอเค เพราะว่าคนที่ search คำนี้เขาอาจจะหาคำว่าร้านขายผ้าม่าน นะครับ หรือบางทีคุณรู้สึกว่ามันมันอาจจะ อยากจะได้ กว้างกว่านี้อีกบางคนที่ผมเห็นนะแบบนี้เลย ประมาณว่าผ้าม่านอย่างเดียวเลย พอมีคำว่าผ้าม่านเนี่ยก็ให้โฆษณาขึ้นมาเลย ในมุมมองผม ถ้าคุณใช้เงินโฆษณาไม่มากเนี่ยไม่มากของผมคือวันละ ห้าร้อย บาท ไม่เกิน ห้าร้อย หรือวันละพันบาท ในความคิดผมก็ยังไม่มาก การใช้ keyword กว้างๆ มันก็มีข้อด้อยเหมือนกัน เพราะโฆษณามันจะไปแสดงเยอะเกินไป ถ้าคุณยังไม่รู้จักวิธีการใช้วลีด้วยนะครับ เป็น broad broad match หรือแบบกว้างมันเยอะเกินไป งั้นไอเดียที่ผมจะนำเสนอคือผมอยากให้ใช้ keyword ที่มันมีคำ action อยู่ในนั้นด้วย ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร ผมเลยใช้คำว่า action นะครับ ในสไลด์ผมใช้คำว่าความตั้งใจซื้อ ไม่ควรจะเป็นผ้าม่านอย่างเดียว ขายผ้าม่านโอเค นั่นคือความหมายของผม ผมเลยนำเสนออย่างนี้ ผมเลยลองยกตัวอย่างให้คุณดู มีคำว่าซื้ออยู่ใน keyword ของคุณด้วย มีคำว่าขายอยู่ใน keyword ของคุณด้วย มีคำว่าราคาอยู่ใน keyword ของคุณด้วย คุณน่าจะเคยหลายคนอาจจะใช้อยู่แล้ว ราคาผ้าม่าน ราคาค่าบริการทำการตลาดออนไลน์ ราคาค่ายิง ad อะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าคนที่มีคำเหล่านี้อยู่มันเหมือนเป็น action สำหรับผมเป็นคำ action นะมันไม่ใช่อะไรที่กว้างเกินไป มีความว่าเปรียบเทียบดูตามหน้าจอได้เลยนะครับ ร้านไหนดีก็เป็นไปได้ ร้านไหนดีก็เป็นไปได้ ซ่อมแอร์รถที่ไหนดี ร้านไหนดีอย่างเงี้ยได้ แนะนำเป็นไปได้ แนะนำบริษัททำการตลาดเก่งๆให้หน่อย อันเนี้ยคำอะไรแบบนี้ แนะนำบริษัททำการตลาดเก่งๆอะไรแบบนี้ครับ พร้อมส่ง ก็เป็น action ที่ถ้าใคร search คำนี้แสดงว่าเขาอยากจะได้สินค้าทันที ดีกว่าจะขายคำว่าร้านขาย มือถือ ผมคิดว่ามันอาจจะบอกพร้อมส่งด้วยน่าจะมี action มากกว่า หรือจะระบุพื้นที่เลย ยกตัวอย่างเช่นร้านขายผ้าม่านตะกี้ ผมอาจจะ ระบุพื้นที่ไปด้วย ร้านขายผ้าม่านรามคำแหงแบบนี้ action มากกว่านะครับ งั้นสิ่งที่ผมกำลังจะนำเสนอหรือเป็นไอเดียคือ ถ้าคุณทำ keyword ใน Google Ads Search Ads อยู่แล้วเนี่ย ลองกลับไปดูว่ามันกว้างเกินไปไหม นะครับ ถ้ากว้างเกินไปอาจจะใส่คำที่เป็น action ในความหมายผมเข้าไป คำที่เป็น action ก็เป็นไอเดียประมาณนี้นะครับ ตามหน้าจอนะครับ มีคำว่าซื้อ มีคำว่าขาย มีคำว่าเปรียบเทียบอะไรแบบทางด้านซ้ายนี้ นะครับ ส่วนทางด้านขวาผมก็ เอาตัวชี้วัดเบื้องต้นมาให้คุณเห็น ว่าถ้าพูดเกี่ยวกับ keyword เนี่ยคุณควรจะดูผลลัพธ์บนหน้าจอ Google Ads อยากจะต้องควรจะดูอะไรบ้างหนึ่งคือ ซี พี ซี cost per click ดูว่าค่าคลิกมันถูกหรือแพง ทำให้คุณเห็นว่าเออไอ้คำที่คุณใส่เข้าไปเนี่ยมันมันถูกหรือมันแพง ถูกแพงนี่เดี๋ยวต้องไปคุยกันอีกทีนะครับว่ามันมันขึ้นอยู่แต่ละธุรกิจ แต่ถ้าคุณ run มาระดับหนึ่งคุณจะพอรู้ว่าอะไรถูกหรือแพงนะครับ ถ้าพูดแบบรวมๆกว้างๆเลย ค่าเฉลี่ยควรอยู่แถวๆคลิกละ สิบถึงสิบห้า บาทอย่างมาก ถ้าแพงกว่านี้บางธุรกิจมันแพงกว่านี้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเอาค่าเฉลี่ยถ้าคุณอยากจะได้ยิน ราคากลางอะไรบางอย่างผมเล่าอย่างนี้แล้วกัน ต่ำกว่า สิบ บาทผมถือว่าถูกแล้วกันนะครับ ซี ที อาร์ เปอร์เซ็นต์การคลิกตัวนี้สำคัญมากนะครับ เปอร์เซ็นต์การคลิกยิ่งสูงถือว่าดี แสดงว่า keyword เหล่านั้นเนี่ย คนเห็นโฆษณาคุณแล้วคลิกเยอะๆ ซี ที อาร์ ก็คือโฆษณาแสดง หนึ่งร้อย ครั้งเนี่ยมีคนคลิก ที่โฆษณาคุณกี่ครั้ง ถ้าคลิก ห้า ครั้งก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ คลิก เจ็ด ครั้งก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากร้อย ถ้าสูงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมถือว่าเป็นโฆษณาที่ดี เพราะเขาเห็นโฆษณาและคลิกสูงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าเฉลี่ยที่ดีนะครับ Impression การแสดงผลจำนวนแสดงเยอะๆ คุณจะได้เห็นว่า keyword ของคุณเนี่ยมีการแสดงเยอะหรือแสดงน้อยนะครับ อีกอันนึงคือ Quality Score หรือคะแนนคุณภาพ ตัวนี้จะบอกเลยว่า keyword ที่คุณใช้เนี่ย Google มองว่า มันสัมพันธ์กับเว็บไซต์คุณไหมยิ่งสัมพันธ์ดี ก็จะทำให้คุณได้คะแนนสูง แล้วก็ทำให้ค่าคลิกถูกลง ยิ่งไม่ค่อยมีความสัมพันธ์เลยเนี่ยค่าคลิกคุณจะแพงขึ้นนะครับมันมีวิธีดูค่าเหล่านี้ เดี๋ยวผมเปิดหน้าจอให้คุณเห็น เปิดว่ามาเรื่อง keyword ผมเลยไปเรื่องนี้ด้วยนะครับ เอาเรื่อง Quality คะแนนคุณภาพก่อน นี้ในเลเวล keyword ที่คุณใช้ทำโฆษณานะครับ นี่ keyword ที่คุณใช้ทำโฆษณา มันมีคอลัมน์คะแนนคุณภาพเห็นไหมครับ ถ้าคุณไม่มีคุณต้อง add คอลัมน์เข้าไป คุณกำหนดเองแล้วคุณก็แล้วคุณก็ใส่คำว่าคะแนนคุณภาพเข้าไปเลือกแก้ไขคอลัมน์ผมพูดผิดนั่นแล้วคุณก็พิมพ์หาคะแนนคุณภาพในนี้ คุณพิมพ์หาคะแนนคุณภาพนะครับ พอพิมพ์หาคะแนนคุณภาพได้คุณเลือกปึ้งเนี่ยมันก็จะมีคะแนนคุณภาพออกมาตามหน้าจอ คุณจะได้รู้ว่า keyword ที่คุณใช้ เช่นผมบอกรับยิง ad Google เนี่ยผมได้คะแนนจาก สิบ เต็มเนี่ยผมได้ แปด ถือว่าดีถ้าเป็นสัญญาณอย่างเงี้ย Google เห็นว่าเว็บไซต์ที่ผมใช้คำนี้ไปทำโฆษณาเนี่ยมีความสัมพันธ์กันดีมาก โอกาสที่ผมจะได้ค่าคลิกถูกลงก็เป็นไปได้ เราจะได้เห็นไอเดียว่าเออ keyword ที่เราใช้มันดีหรือมันไม่ดี มันมีหลายมุมให้คุณเห็นนะครับ ส่วนเรื่อง cost per ซี พี ซี หรือ ซี ที อาร์ ตะกี้ที่ผมเล่าเนี่ยผมกลับไปที่อีกเลเวลหนึ่งคุณจะได้เห็นง่ายกว่า ในเลเวลแคมเปญนี่คือเลเวลแคมเปญนะครับผมไปที่เลเวลกลุ่มโฆษณาแล้วกันอย่างเงี้ยฮะคุณเห็นนี่ impression จำนวนครั้งที่โฆษณาแสดงอย่างน้อยคุณก็รู้ว่าเออ keyword แต่ละตัวผมไปที่ keyword แล้วกัน keyword แต่ละตัวมีการแสดงผลมากหรือน้อย เห็นไหมครับ ถ้าอะไรมีเยอะๆก็แสดงว่าคนนิยมใช้คำนั้น ซี พี ซี cost per click ถูกหรือแพงเห็นไหมผมบอกไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ของถูกหรือแพงของผม แปดสิบ บาท ผมบอกเบาๆแล้วกันนะ เดี๋ยวคู่แข่งรู้ แพงมากเลยอ่ะในธุรกิจของผมนะครับ แต่ถ้าเอาค่าเฉลี่ยทั่วๆไปอยู่แถวๆสิบกว่าบาทเองนะครับ ซี ที อาร์ ตัวนี้ครับคือเปอร์เซ็นต์โฆษณาแสดงร้อยครั้งคุณโดนคลิกกี่ครั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าถือว่าดีนะครับ สูงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีสำหรับผม ถ้าเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ดี แสดงว่าคำมันกว้างไปหรือโฆษณาผมไม่ค่อยแสดง เห็นแล้วไม่ค่อยคลิก หรือตำแหน่งผมอยู่ล่างสุดๆเลย ถ้าสูงก็ถือว่าดี อย่างเงี้ย สูงผม สิบหกเปอร์เซ็นต์ โฆษณาแสดงร้อยครั้งผมโดนคลิกไป สิบหก ครั้งนี้ถือว่าดีนะครับ แต่อย่างน้อยมาให้เห็น concept ก่อน นี่เป็นหัวข้อที่ผมอธิบายเกี่ยวกับ keyword ผมมีไอเดีย keyword ให้คุณอยู่ สาม เรื่อง เรื่องแรกคืออยากให้คุณใส่คำว่าความตั้งใจซื้อเข้าไปใน keyword ด้วยตามหน้าจอนะครับ แล้วก็นี่เป็นเป็น indicator หรือตัวชี้วัดที่คุณสามารถเอาไปดูได้ เดี๋ยวไปดูตัวที่ สอง กันครับ เรื่องที่ สอง นะครับ คือการใช้ Keyword Planner ซึ่งเป็นเครื่องมือของ Google Ads นะครับ ในการที่จะดูว่า Keyword ตัวนั้นน่ะมันมีคน search เยอะหรือน้อยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ และสามารถจะหาไอเดีย keyword ใหม่ๆด้วยนะครับ ถ้าคุณยังไม่เคยใช้ผมนำเสนอให้ใช้เป็นตัวที่ใช้ฟรี ถ้าคุณมีบัญชี Google Ads อยู่แล้วเนี่ยมันอยู่ในนั้นเลยนะครับ ก็ผมตีมาประมาณนี้นี่คือ Keyword Planner นะครับ เดี๋ยวจะค่อยบอกว่าสิ่งที่คุณดูคืออะไร ไปดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน นี่เป็นบัญชีโฆษณานะครับ เวลาคุณจะเอาใช้ Keyword Planner คุณมาที่เมนูนะครับ เสร็จแล้วไปที่เมนูที่เรียกว่าเครื่องมือครับ ชื่อเครื่องมือ ทางซ้ายคุณจะเห็นเครื่องมือวางแผน keyword หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Keyword Planner ครับ ให้คุณคลิกเข้าไปเลย เวลาคุณคลิกเข้าไปแล้วจะเป็นหน้าจอประมาณแบบนี้ครับ มีมีรูปไฟอยู่ตรงนี้ครับ ให้คุณพิมพ์เข้าไปเลยครับ keyword ที่คุณต้องการดูข้อมูล ผมคลิกลองคลิกดูก่อนนะครับ ผมอาจจะพิมพ์ว่าบริการ Google Ads ของผมทำ Google Ads แล้วก็กดดูผลลัพธ์เลยครับ เขาก็จะแสดงออกมาเป็นข้อมูลว่าไอ้คำเนี้ยมีคน search มากหรือน้อยต่อเดือนนะครับ เช่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้งต่อเดือน การแข่งขันเป็นยังไงปานกลาง ราคาอยู่เท่าไหร่เห็นไหมครับ ต่ำสุด ห้าสิบหก บาท สูงสุดอยู่แถวๆ สามร้อย กว่าบาทครับ <laughs> เห็นแล้วจะเป็นลม ของผมอยู่เฉลี่ย เจ็ดแปดสิบ บาท แล้วข้างบนก็เห็นเทรนด์ด้วยเห็นไหมครับ คุณสามารถใช้ตัวนี้มาดูได้ว่าสินค้าคุณเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ยเทรนด์มันเป็นยังไง คุณอาจจะดูไปในอนาคตได้ Google เขาจะไปข้อมูลย้อนหลัง สิบสอง เดือนไหมคุณคุณสามารถเลือกเดือนมากกว่านี้ได้ คุณอาจจะเห็นเทรนด์บางอย่างนะครับ เช่นสินค้าในหน้าร้อนเนี่ยเดือนเมษาอะไรขายดี คน search อะไรเยอะ คุณสามารถจะใช้ตัวนี้เป็นไอเดียในการจะนอกจากจะทำ Google Ads ของคุณแล้วเนี่ยจะเป็นไอเดียในการทำโปรโมชั่น ไอเดียในการจะหาสินค้ามาขายก็ได้นะครับ และเป็นเครื่องมือที่ใช้ฟรี ผมเลยมานำเสนอแบบนี้ ผมไม่ลงลึกนะครับ แต่ผมเห็นผมแสดงหน้าจอให้คุณดู แล้วคุณอาจจะต้องไปศึกษาข้อมูลต่อ แต่อย่างน้อยผมทำให้คุณเห็นก่อนนะครับ นี่คือ Keyword Planner ที่ผมบอก แล้วก็ด้านซ้ายคือสิ่งที่ผมคิดว่าคุณน่าจะดูก็ผมใช้ภาษาอังกฤษนะครับ average monthly search ก็ตะกี้นี่แหละครับ volume search competition ผมสลับไปหน้าจออีกทีนะครับเนี่ยฮะ volume search ตัวนี้แหละครับ ว่าแต่ละเดือน keyword นี้มีคน search มากหรือน้อย หลักสิบหลักร้อยถือว่าน้อย หลักพัน หลายพันขึ้นไปหลักหมื่นถือว่าเยอะนะครับ การแข่งขันว่าแข่งขันกันในในโฆษณามันเยอะหรือน้อย มันจะมีเป็น สาม ระดับต่ำปานกลางแล้วก็สูงนะครับ แล้วก็ราคาก็คือสิ่งที่ผมบอกอันนี้เพจ bid แล้วก็ search trend search trend ก็คือไอ้เจ้ารูปกราฟตัวนี้นะครับ คุณจะได้เห็นว่า volume search แต่ละเดือนเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ keyword idea นอกจากที่คุณใส่คำนี้เข้าไปแล้ว ถ้าเป็นคำอื่นๆเนี่ยบางทีเขาให้ไอเดียมา เช่นผมเอาขายผ้าม่านแล้วกันนะ ร้านขายผ้าม่าน สมมติผมเอาแบบนี้ นอกจากเราจะเห็นข้อมูลร้านขายผ้าม่านแล้วเขายังมี keyword อื่นๆให้เขาก็ไปเอาของคนอื่นๆที่ทำมาหรือ volume search ที่คนนิยม search เห็นไหมครับ ผมตั้งใจทำคำว่าร้านขายผ้าม่านมี volume search อยู่ แปดร้อยแปดสิบ แต่ผมมาเจอว่าอุ้ยถ้าเป็นร้านขายผ้าม่านใกล้ฉันเนี่ยขึ้นไปอีก สอง เท่าเลย พันหกร้อย ผมใช้คำนี้ดีกว่าคน search เยอะเห็นไหมครับ ผมก็เลยเอามาแสดงให้คุณเห็นว่าเออนี่เป็นอีกถ้าพูดถึง keyword การใช้เครื่องมือตัวนี้ก็ดีที่สำคัญคือมันใช้ฟรี ผมเลยเอาทางด้านซ้ายว่าข้อมูลที่ควรจะดูใน Keyword Planner คืออะไรบ้าง ทางด้านขวาผมเอาเครื่องมือใช้ฟรีอื่นๆ สมมุติคุณใช้ Google Ads อยู่แล้วใช้ Keyword Planner แล้ว อันนั้นมันมีเครื่องมืออื่นอีกไหมผมเลยนำเสนอมา จริงๆมันมีเยอะมาก ผมเลือกอันที่พอใช้ได้ฟรีมาก่อน Uber Suggest Keyword Surfer Answer the Public คุณเอาตัวเนี้ยคำในหน้าจอเนี้ยไป search ใน Google ก็ได้เลย ตัวที่เขานิยมใช้คือ Uber Suggest ครับ อารมณ์ประมาณอย่างนี้ครับ ใช้ฟรีแต่สักพักก็เสียสตางค์แต่ถ้าคุณจะหาตัวที่มีข้อมูลครบ หรือบางคนเขาบอกว่าดีกว่า Google Planner ก็ตัวนี้แหละครับ Google Keyword Planner ถ้าดีกว่าอาจจะเป็นตัวนี้ แต่ถ้าคุณใช้แล้วรู้สึกมันคุ้มค่าค่อยเสียสตางค์นะครับ มันก็บอกอะไรได้หลายอย่าง คนส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยไปทำ เอส อี โอ ไปปรับแต่งเว็บไซต์ดู Volume Search นะครับ แต่ผมเอาคำเอาเครื่องมือชื่อมาให้คุณเห็นก่อน หรือถ้าคุณไม่ไปแนวนี้ ตอนนี้คุณอินแบบผมใช้ Chat จี พี ที ก็ดีเหมือนกันนะครับ ใช้ Gemini ในการหา keyword ก็เป็นไปได้ครับ ผมทำตัวอย่างให้คุณเห็นใน Gemini นะใน ChatGPT ก่อน เนี่ยผมก็ใช้คำอย่างเงี้ยครับ เขียน สิบห้า keyword บอกเขาเลยเป็นแล้วก็อื่นๆ ถ้าคุณมี keyword ที่แนะนำสำหรับบริการ Google Ads ของผม ผมจะไปทำโฆษณา Search Ad และให้แสดงออกมาเป็นตารางนี่คือ prompt ที่ผมใส่เนี่ยก็ออกมาแล้วครับ พอใช้ได้ ผมอยากใช้ผมดาวน์โหลดออกมาเป็น Excel ก็ได้เห็นไหมครับ Gemini ก็ได้ครับ ต้องต้องจำนึกไว้อย่างว่า Gemini เป็นเจ้าของเดียวกับ Google นั้นผมคิดว่า Data ที่เขาได้ในเรื่องเกี่ยวกับ keyword น่าจะดีกว่า ChatGPT นี่คือความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ผมก็เลยสั่ง Gemini ด้วยคำสั่งเดียวกัน แต่ผมเพิ่มเข้าไปอีก ว่านอกจากจะแสดง keyword ให้แสดง Volume Search ด้วยผมคาดหวังว่าเขาจะรู้มากกว่า ChatGPT แล้ว Competition อยากรู้การแข่งขัน ซึ่งเขาก็ตอบได้ ถ้าเป็น ChatGPT เขาไม่บอก แต่ตัวนี้เขาตอบได้ไหมครับ เขาบอกว่า keyword น่าจะเป็นอะไรบ้าง Volume Search เยอะหรือน้อยเขาไม่บอกเป็นตัวเลขเขาบอกเป็นเป็นระดับแทนสูงมาก การแข่งขันสูงมาก แล้วมี keyword ที่แนะนำเห็นไหมครับ อย่างน้อยผมทำให้คุณเห็นไอเดียก่อนแล้วคุณสามารถจะ export ได้ ว่าการคิด keyword นอกจากจะคิดเองแล้ว ก็มีเครื่องมือใช้นะครับ นี่เป็นข้อ สอง ที่ผมนำเสนอเพื่อจะช่วยคุณเนี่ยทำให้สร้าง Search Ad และได้ keyword ที่ตรงกับกลุ่มลูกค้าที่คุณต้องการมากขึ้นครับ มาดูข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ สาม ครับ เดี๋ยวไปดูข้อที่ สาม Long tail keyword ผมให้เป็นไอเดียนะครับ Long tail keyword เนี่ยก็ เคียส่วนใหญ่ที่ผมใช้จะใช้ในกรณีที่ keyword มันแข่งขันกันสูงมาก บางธุรกิจเนี่ยมันหนีไม่ออกจริงๆนะครับ เช่นบริการกำจัดปลวกบางทีมันอยู่แค่เนี้ยมีเป็นร้อยเป็นพันบริษัทก็ใช้คำเดียวกันงั้นการแข่งขันสูงมาก keyword bid สูงมาก วิธีที่จะหนีพอที่จะเป็นทางอ้อมหน่อยก็คือใช้ long tail keyword ครับ long tail keyword ก็คือทำให้ keyword มันกว้างเอ้ยยาวขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง specific หรือเฉพาะเจาะจงมากขึ้น คนอาจจะ search น้อยกว่า keyword ทั่วไป แต่หวังว่าคน search น่าจะใช่มากกว่า แล้วเราหลบการแข่งขันให้ได้มากที่สุด ผมก็เลยนำเสนอแบบนี้ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง ผมทำเป็นตัวอย่างให้คุณเห็น เช่นถ้าเป็นรองเท้าผมเขียนว่านอกจากจะเขียนว่ารองเท้าวิ่งธรรมดาแล้วอาจจะเป็นรองเท้าวิ่งสำหรับคนเท้าแบน เขาอาจจะมองหาอะไรแบบนี้อยู่ ถ้าเป็นร้านค้าร้านกาแฟใกล้ฉันไม่พอเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขายคอนโด พร้อมอยู่ใกล้ บี ที เอส หรือเอายี่ห้อหรือเป็นชื่อรุ่นอะไรบางอย่าง สมมติคุณมีสินค้าคุณเอาชื่อรุ่นมาเลย บางทีฝ่ายจัดซื้อเขา search แบบนั้น หรือฝ่ายวิศวะเขา search แบบนั้นเลย ผมเอาเป็นกล้องมา ผมใช้กล้องชื่อ Sony เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ มือสอง ขายกล้อง Sony เอฟ เอ็กซ์ สามสิบ มือสอง เห็นไหมครับ ร้านแอร์ไม่พอเขียนว่ารามคำแหงผ่อนได้ ร้านขายแอร์บ้านรามคำแหงผ่อนได้ หวังว่าจะมีคน search Google ก็จะไปหาคนที่ search คล้ายๆอย่างนี้มา งั้นไอเดียผมเพื่อจะหนีการแข่งขันใช้ long tail keyword ครับ ไอเดียของ long tail keyword ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ผมให้ไอเดียแบบนี้คุณเอา keyword ของคุณมาตั้ง ใส่พื้นที่ใส่ชื่อสถานที่เข้าไป หรือจะเล่นเป็นชื่อรุ่นของสินค้าคุณเผื่อคนในคนในวงการคุณเขาพูดกันเอาแบบนั้นเลย ใส่ feature เด่นๆเข้าไปใน keyword บ้างนะครับ ใช้สีใช้ขนาดเป็นไปได้นะครับ ไม่รู้แหละ ใช้สีใช้ขนาดอาจจะเป็นไปได้คนอาจจะหาอยู่ไม่รู้จะคนจะ search หรือเปล่านะแค่ยกตัวอย่างนะครับ เสื้อออกกำลังกาย เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อะไรแบบนี้มันมันอะไรที่มันต้อง long tail หน่อย หรือเป็นวิธีการชำระเงินผ่อนได้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เก็บเงินปลายทาง คุณลองเอานี้ใส่เข้าไปเพิ่ม คุณจะได้ keyword ใหม่ๆ เอามาใช้ในการทำโฆษณา แล้วคุณค่อยไปดูผลลัพธ์ว่าเออ พอทำเป็น long tail keyword แล้วถึงแม้ volume search มันจะน้อยนะ คนเข้ามามันตรงขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่เป็นเทคนิคที่ผมใช้ สาม ข้อเกี่ยวกับ keyword ครับ วันนี้เลยทำออกมาเป็นวิดีโอนะครับ มีอยู่ สาม อย่างนะครับ พยายามใช้ keyword ที่มี action ใส่เข้าไปด้วย ตั้งใจซื้อในคำพูดผมนะครับ ใช้เครื่องมือมาช่วยเป็น Keyword Planner หรือเป็นเครื่องมืออื่นๆ ที่ผมนำเสนอรวมทั้ง ChatGPT แล้วก็ Gemini เอ ไอ ก็สามารถช่วยคุณได้ แล้วก็ลองใช้ Long Tail Keyword เข้าไปใช้ครับ ในกรณีที่คุณมี keyword ที่แข่งขันกันสูงครับ ทั้งหมดนี้คือ Search Ad ที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับ ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับ Google Ads ออกมาทุกอาทิตย์ ถ้าคุณสนใจ กดติดตามได้เลยครับ